สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เมื่อจักรพรรดิจิ้งจอกทมิฬออกคำสั่งหญิงร่างท้วมทั้งสองที่อยู่ข้างๆเขาก็พุ่งใส่เขาทั้งสองข้างทันทีพวกเขากลายเป็นร่างสามเหลี่ยมและผู้หญิงทั้งสองกับจักรพรรดิจิ้งจอกทมิฬก็เปล่งประกายด้วยแสงสีดำดูเหมือนว่าพวกเขากำลังตั้งค่ายกลบางอย่างขึ้นมาเทวาทมิฬกวาดมองพวกเขาอย่างเย็นชาและไม่ได้สนใจพวกเขาพร้อมกับปล่อยหางมังกรซึ่งพุ่งปะทะเข้ากับค่ายกลใหญ่ที่อยู่บนเขาห่างออกไปเสียงสะเทือนดังก้องไปทั่ว ม่านพลังที่อยู่รอบๆเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงก่อนที่จะถูกเปิดออกราวกับเปลือกไข่ที่แตกแต่กระนั้นค่ายกลใหญ่นี้ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งและไม่ได้ทลายลงเชี่ยนเชี่ยนเจียงอี้ไปช่วยคน ทั่วป่าฉินกับข้าจะสังหารสามคนนี้ส่วนผู้อาวุโสที่เหลือคอยคุ้มกันเชี่ยนเชี่ยนและเจียงอี้เมื่อเทวาทมิฬพูดจบเขาก็บินไปยังจุดที่สามคนอยู่ส่วนทั่วป่าฉินก็ดูมีความสุขมากนางรีบพุ่งขึ้นไปบนฟ้า ร่างของเชี่ยนเชี่ยนเปล่งประกายสีเขียวก่อนที่โล่สีเขียวจะปรากฏอยู่รอบๆตัวนางผมสีเขียวของนางกระพือและนางก็เหวี่ยงแส้สีเขียวที่อยู่ในมือไปยังจิ้งจอกทมิฬที่เหลืออยู่ด้านหน้า ราชวังจักรพรรดิปรากฏขึ้นในมือของเจียงอี้และเขาก็นำจิ้งจอกน้อยเข้าไปจากนั้นเขาก็กลายเป็นดั่งวายุพัดไปด้านหน้าเกราะเมฆาอัคคีและโล่ศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นรอบตัวเขาและดาบมังกรเพลิงและดาบอ่อนก็ปรากฏขึ้น ดวงตาของเขาแดงกำราวกับเลือดจากนั้นเจตจำนงสังหารก็ถูกปล่อยออกมาเจียงอี้กวัดแกว่งดาบทั้งสองเล่มพร้อมกันเสียงอันน่าสะพรึงนั้นกลายเป็นคลื่นเสียงที่แผ่ไปด้านหน้า เขาปล่อยทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ออกมาแต่เขาจำกัดพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไม่เช่นนั้นเชี่ยนเชี่ยนและผู้อาวุโสเองก็คงจะไม่สามารถต้านมันได้เสียงวิญญาณที่น่าสยดสยองปรากฏขึ้น ในบรรดาจิ้งจอกทมิฬที่ยังเหลืออยู่หลายร้อยคนมีหลายคนที่บิดตัวอยู่บนฟ้าด้วยความเจ็บปวดมีเพียงขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดเท่านั้นที่ยังคงต้านเสียงนี้ได้แต่พวกเขาก็รู้สึกแย่เหมือนกับคนอื่นๆพวกเขาต้องการจู่โจมเป็นอย่างมากแต่ดวงจิตของพวกเขาก็ถูกทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์โจมตีอย่างต่อเนื่องและเจตจำนงสังหารทำให้พวกเขาไม่สามารถโจมตีได้ เมื่อเชี่ยนเชี่ยนเห็นคลื่นเสียงแผ่กระจายออกมาราวกับระลอกคลื่นนางก็หยุดตัวเองอย่างรวดเร็วและไม่กล้าเข้าไปในบริเวณนั้นแส้นุ่มๆในมือของนางตวัดกวัดแกว่งไปเรื่อยๆโดยมีแสงสีเขียวส่องประกายอยู่ มันพุ่งไปข้างหน้าราวกับอสรพิษและรัดคอจิ้งจอกทมิฬขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดไว้ได้อย่างง่ายดาย จากนั้นนางก็เหวี่ยงแส้เบาๆซึ่งหัวของจิ้งจอกทมิฬก็หลุดออกจากร่างไปอย่างง่ายๆแส้นุ่มๆนี้คมกริบราวกับสมบัติเชื่อมดวงจิตของมนุษย์เหนือเก้าสวรรค์เมฆได้เคลื่อนตัวและลมพัดผ่านมา จากนั้นสายฟ้าก็ฟาดลงมาจากเก้าสวรรค์ ซึ่งเป้าของพวกมันทั้งหมดพุ่งลงมายังจิ้งจอกทมิฬขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดจิ้งจอกทมิฬหลายตนตระหนักได้แค่ตอนก่อนที่พวกเขาจะถูกโจมตีและถูกห้อมล้อมด้วยหมอกครึ้มอย่างไรก็ตาม สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ก็ตัดผ่านหมอกและโจมตีพวกเขาทันที จากนั้นร่างของจิ้งจอกทมิฬก็ถูกแผดเผาไป แม้ว่าพวกเขาจะยังมีชีวิตอยู่แต่พวกเขาก็บาดเจ็บสาหัสก่อนที่ผู้อาวุโสจิ้งจอกขาวทั้ง10จะเริ่มโจมตี เขาก็เห็นเชี่ยนเชี่ยนและเจียงอี้สังหารจิ้งจอกทมิฬขั้นสูงสุดหลายคนในชั่วพริบตา พวกเขาทั้งหมดจึงอ้าปากค้างอย่างตกตะลึง พวกเขาคิดว่าทั้งสองเพียงแค่มีภูมิหลังที่พิเศษและอ่อนแอ แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าทั้งสองจะป่าเถื่อนกว่าพวกเขาเสียอีก ผู้อาวุโสทั้ง10จึงหยุดโจมตีและเพียงแค่ยืนอยู่ข้างหลังเจียงอี้และเชี่ยนเชี่ยนเป็นสองแถวเพื่อคอยคุ้มกันพวกเขาเหนือท้องฟ้า เทวาทมิฬทั่วป่าฉินและจักรพรรดิจิ้งจอกทมิฬทั้งสามก็เริ่มสู้กันเช่นกัน ซึ่งมันน่ากลัวยิ่งกว่าตอนที่เจียงอี้และคนอื่นๆได้ยินเสียงระเบิดและมองกลับไป สีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไป ไม่มีร่องรอยของห้าปรมาจารย์เหล่านั้นเลย สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นคือห้วงอากาศแตกออกเป็นเสี่ยงๆและถูกฉีกเป็นชิ้นๆการโจมตีอันน่าสะพรึงนั้นพุ่งมายังพวกเขาราวกับคลื่นที่โหมกระหน่ำซึ่งทำให้ทุกคนตกลงไป เจียงอี้และเชี่ยนเชี่ยนถูกกระแทกไปยังภูเขา โล่ของพวกเขาพังทลายพร้อมกันแต่เชี่ยนเชี่ยนสวมชุดเกราะมรกตที่งดงามอยู่ภายในซึ่งมันมีอักขระที่ส่องประกาย เห็นได้ชัดว่ามันเป็นสมบัติเชื่อมดวงจิต เจียงอี้ยังมีกรเมคาอัคคีที่คอยปกป้องเขา ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเลย พวกเขาไม่ได้สนใจการต่อสู้บนท้องฟ้าอีกต่อไป เจียงอี้ไม่แม้แต่จะมองไปที่นั่น เขาจะต้องช่วยจักรพรรดินีสัตว์อสูรให้ได้เร็วที่สุด หากมีอะไรผิดพลาดเขาก็จะใช้วิชาหลีกสวรรค์หนีไป การต่อสู้ระหว่างเจ้าอสูรน่ากลัวเกินไป ซึ่งไม่มีทางที่คนระดับอย่างพวกเขาจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้ หลังจากที่เจียงอี้บินออกมาจากภูเขา สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็พบเจอจิ้งจอกทมิฬขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดอีก8ตนที่เหลือและเขาก็ปล่อยเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ออกมา ต่อจากนั้นเขาก็ปล่อยอัศนีพิโรธออกมาด้วยโดยไม่สนใจว่าเขาจะถูกผลกระทบในร่างกายหรือไม่ ความสำคัญของเขาในตอนนี้คือการฆ่า เชี่ยนเชี่ยนเองก็พุ่งมาจากเขาอีกลูกเช่นกัน แส้สีเขียวของนางพุ่งไปข้างหน้าซึ่งทำให้ขอบเขตเทียนจุนจำนวนมากที่บินออกมาต่างถูกแส้ของนางตัดคอก่อนที่หัวของพวกเขาจะตกลงไปที่พื้น สมบัตินี้ทรงพลังอย่างน่าสะพรึง สายฟ้าฟาดลงมาซึ่งมันสร้างบาดแผลให้ขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดที่เหลืออยู่ เจียงอี้ตะโกนใส่ผู้อาวุโสจิ้งจอกขาวที่อยู่ข้างหลังเขา สังหารจิ้งจอกทมิฬที่เหลืออยู่ทั้งหมดเชี่ยนเชี่ยนคุ้มกันข้า ข้าจะทำลายค่ายกลได้เลย ผู้อาวุโส10ตนกลายเป็นแสงสีขาว10สายและบินไปด้านหน้า พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุด ซึ่งมันง่ายมากที่พวกเขาจะสังหารขอบเขตเทียนจุนระดับต่ำไม่กี่คน ส่วนเชี่ยนเชี่ยนก็บินไปอยู่ใกล้ๆเจียงอี้เพื่อกันไม่ให้ผู้ใดมาโจมตีเขา เจียงอี้ไม่ได้ปล่อยทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์แล้วและพุ่งเป้ามาใช้อัศนีพิโรธแทน ซึ่งมันได้ปะทะค่ายกลด้านหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ค่ายกลใหญ่นี้ใกล้จะแตกสลายอยู่แล้วหลังจากถูกเทวาทมิฬโจมตีไป เมื่อมีการโจมตีของอัศนีพิโรธอย่างไม่หยุดยั้งของเจียงอี้ มันก็เกิดรอยแตกร้าวมากขึ้น ซึ่งมันจะระเบิดตอนไหนก็ได้ ที่เหนือท้องฟ้า เสียงระเบิดนั้นดังขึ้นอย่างไม่สิ้นสุดและห้วงอากาศก็แตกออก หางมังกรของเทวาทมิฬส่องประกายเป็นครั้งคราว ส่วนทั่วป่าฉินก็ปล่อยคลื่นแสงสีขาวออกมาปะทะกับแสงสีดำจากจักรพรรดิจิ้งจอกทมิฬทั้งสามครั้งแล้วครั้งเล่า คลื่นที่น่าสยดสยองทำให้ภูเขาสั่นสะเทือน บางครั้งก็มีกระแสแสงพุ่งลงมายังภูเขาเบื้องล่าง ทำให้ภูเขาสูงหลายร้อยเมตรแตกเป็นเสี่ยงดินควันและหินปกคลุมไปทั่วภูเขา มีน้ำยาแค่นี้เอง เสียงเย็นชาของเทวาทมิฬดังขึ้นมา เหล่าพวกขอบเขตเทียนจุนที่อยู่ด้านล่างมองไม่เห็นด้วยซ้ำ เขาเร็วมากๆ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่พวกเขาได้ยินเสียงเทวาทมิฬ จักรพรรดินีจิ้งจอกทมิฬตนหนึ่งก็ถูกหางมังกรฟาดกระแทกเข้าไปกับภูเขา ในขณะที่ภูเขานั้นทลายลงเป็นเถ้าถ่าน โพรงลึกกว้างจนไม่เห็นก้นหลุมกว่า300เมตรปรากฏขึ้นมาและจักรพรรดินีที่ถูกกระแทกไปที่ภูเขานี้ก็ตกลงไปในหลุมนั้น เฮยจีข้าจะฆ่าพวกเจ้าทุกคน เสียงคำรามดังขึ้นซึ่งมันเต็มไปด้วยความโกรธและความกังวล เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดินีถูกสังหารไปหรือไม่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นทั่วป่าฉินก็เย้ยหยันว่าเฮยหูเผ่าจิ้งจอกทมิฬของเจ้าทำเรื่องไร้คุณธรรมมามากมายในวันนี้เป็นวันที่พวกเจ้าทั้งสามจะต้องตาย เสียงของเทวาทมิฬดังขึ้นอีกครั้งระดับเจ้าแม้ว่าพวกเจ้าจะหาตัวช่วยมาเพิ่มอีกข้าก็จะทุบเจ้าจนสลายไปหมดจะกล้ามาเขย่าฟ้าได้อย่างไรณใจกลางเขาที่อยู่ห่างไกลออกไปในที่สุดค่ายกลนั้นก็แตกสลายลง สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเจียงอี้ก็กวาดไปข้างในนั้นทันทีในไม่ช้าเขาก็ค้นพบร่างที่คุ้นเคยอยู่ในเหมืองเมื่อกวาดมองไปในนั้นเขาก็ดูอัปลักษณ์มากในทันทีมีสายแร่ด้านล่างที่มีเหมืองและธาตุมากมายนับไม่ถ้วน พวกเขาเหล่านั้นล้วนเป็นเหล่าขอบเขตเทียนจุนปกติที่มีร่างเป็นมนุษย์ในนั้นน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเป็นจิ้งจอกขาวและจิ้งจอกฟ้าแกนอสูรของคนงานในเหมืองทั้งหมดตายสนิทเห็นได้ชัดว่าพวกเขาพิการในการบ่มเพาะพลังแล้ว ขนของเหล่าจิ้งจอกขาวและจิ้งจอกฟ้าลอกออกมาจากผิวหนังและมีอาการบาดเจ็บมากมายตามร่างกาย ส่วนเหล่าขอบเขตเทียนจุนก็ไม่มีชิ้นดีและเต็มไปด้วยรอยผลเป็น ดวงตาของพวกเขาอึมครึมและไม่มีชีวิตชีวาเลย จักรพรรดินีสัตว์อสูรก็เป็นหนึ่งในนั้น นางไม่มีราศีเหมือนก่อนอีกต่อไปและกลับกลายเป็นหญิงชราแทน ร่างกายและใบหน้าของนางก็เต็มไปด้วยผลเป็นที่น่าเกลียด ขาข้างหนึ่งของนางเดินกระเพลกอยู่บนพื้นซึ่งเปื้อนไปด้วยเลือด นางมองไปที่กลางอากาศด้วยดวงตาที่สับสน เมื่อเห็นเช่นนี้เจียงอี้ก็สะอื้นให้และร้องออกมา จักรพรรดินีสัตว์อสูรฆ่าเจียงอี้เอง จักรพรรดินีสัตว์อสูรดูสับสนยิ่งขึ้นและนางจ้องเจียงอี้ด้วยความสับสนชั่วขณะก่อนที่ดวงตาของนางจะวูบวาบในทันใด นางสั่นเทาด้วยความไม่เชื่อและในที่สุดนางก็พูดออกมาเจียงอี้ เจ้าคือเจียงอี้จากทวีปเทียนชิงจริงๆหรือนี่ข้ากำลังฝันไปหรือเปล่า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ